คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ออก หนึ่งเจ็ดสองสี่สี่ หนึ่ง เจ็ดสอง สี่สี่ มาที่เลขสี่ตัวฟันเลยนะครับ เลขหนึ่งนี่เข้าหลักร้อย สูตรนี้ถ้าใครไปจับเบิ้ลก็ได้นะสี่สี่ เข้าตัวฟันเลย ส่วนดาว วี ไอ พี เออไม่ใช่ ดาวปกติ ออกหกสามสี่ศูนย์เจ็ด หกสามสี่ ศูนย์เจ็ด เข้าที่สามสี่สี่สามนะครับ มาตัวฟันที่เลขสี่ ก็ถือว่าสูตรเรายังไม่หลุดนะครับ แอดจะไม่เขียนให้เลยวันนี้ ไม่มาบวกให้ดูละ รีบ เดี๋ยววันหลังค่อยมาบวกให้ดู ดาว วี ไอ พี วันที่ สามสิบทับศูนย์เก้าทับ หกหก สูตรที่หนึ่ง เด่นเลขสอง และเลขสามนะครับ สูตรที่สอง เลขสี่ และเลขเจ็ด แอดฟันให้เลขสี่เลยนะครับ ลองเลขเจ็ด เด่น สี่ ตัวรองเลขเจ็ด จับชุด สี่เจ็ดสี่สองสี่สาม เจ็ดสองเจ็ดสาม เบิ้ลก็ สี่ตัวนี้นะครับถ้าซื้อให้ซื้อติดเบิ้ลไว้ด้วย ดาวปกติ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง เด่นเลขศูนย์และเลขสามนะครับ สูตรที่สองก็จะเจ็ด และเลขแปด ที่เด่นเด่น แอดฟันให้เลขศูนย์และ เลขสามตัวรอง เด่น ศูนย์ รองเลขสามพาไปวิ่งไปรูดได้เลยนะครับ จับชุด ก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ด สาม แปด ส่วนติดเบิ้ลก็ภายในสี่ตัวนี้นะครับ พาเบิ้ลติดไว้ด้วย วันที่ สามสิบ ทับศูนย์เก้าทับหกหก ตามนี้นะครับ สมาชิกแคปหน้าจอไว้ได้เลย ก็ฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ หวยลาวก็ช่องนี้เลยอ้ายเซียง Channel จะลงหวยลาวช่องนี้นะครับ ส่วนช่องนี้ลงแต่ดาวโจนส์ ส่วนหวยไทยก็ลงไปแล้วแหละ หวยไทยลงคลิปเดียว ใครจะเข้ากลุ่มไลน์ก็แอดไลน์มา ตามนี้นะครับ เอส เค หนึ่งสองสามแปดแปดแปด ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ